ครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกของ ตาอินซีนะครับ เบอร์ 1ตัวนี้อยู่ที่ถุงละ300 บาทนะครับ ค่าส่ง 50 บาทครับ ถ้าเก็บปลายทางบวก 50 บาทเป็น 100 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ถุงละ 300 บาทเหมือนกันครับ ลูกกิโลนะครับ เบอร์ 1แต่ตัวนี้ เป็นลูกตอกนะครับ ตัวนี้ 500 นัด ราคาอยู่ที่ 750 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ แต่ถ้า ไม่สะดวกโอนก็จะเป็นเก็บปลายทางนะครับ บวก 50 บาทเป็นยอด 800 บาทนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็นลูกตาแรดหรือลูกเวียดนามนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ถุงละ 300 บาทเหมือนกันนะครับ ค่าส่งโอน 50 เก็บปลายทางบวก 50 บาทครับ ตัวนี้จะเป็นลูกกิโลนะครับ ถุงละ 300 บาทเหมือนกันครับ ค่าส่งโอน 50 เก็บปลายทางบวก 50 บาทเหมือนกันนะครับ สนใจ สอบถามตามเบอร์หรือ ID Line ตามนี้เลยได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ